สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่บ้านหลุกตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการแกะสลักของบ้านหลุกนะคะ ซึ่งเป็นสินค้า OTOP ของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ในการใช้แกะสลักค่ะ
ค่ะ เช่นไม้ในการแกะสลักนะคะ ก็จะใช้ไม้จามจุรีค่ะ โดยการแกะสลักนะคะ ก็จะเป็นแกะเป็นรูปหัวช้าง หรือเป็นรูปเสือ แล้วก็เป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูการแกะสลักกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานที่ที่ใช้ในการแกะสลักนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูหัวช้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวช้างที่ขึ้นรูปนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการขึ้นรูปนะคะของวิธีการแกะสลักค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับครูภูมิปัญญาแกะสลักนะคะ ตอนนี้อยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของการแกะสลักนั้นเริ่มมาจากตรงไหนคะ
ก็ก็มันก็เริ่มมาจากที่ที่ว่าเราต้องเตรียมไม้หยังมาที่แรกแล้วก็ต้องมาแกะรูปที่ว่าลูกค้าเพิ่นจะสั่ง
อ๋อ แล้วทำมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปี
ประมาณสี่สิบสี่
ไม้ที่ใช้ในการแกะสลักนี้เป็นไม้ประเภทไหน
เป็นไม้จามจุรี
เป็นไม้จามจุรีใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็แบบว่าส่วนใหญ่ที่แกะนี่จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ
ครับรูปสัตว์รูปสัตว์ทุกอย่างเลยที่ลูกค้าต้องการ
ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะแล้วก็อยากจะทราบว่าผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาเร็วสุดประมาณกี่วันนะคะ
ครับ ก็มันก็อยู่ที่ง่ายยาก
อ๋อ อยู่ที่ความง่ายและความยากของงานนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานที่นี้ ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่มาได้สัมภาษณ์ณวันนี้นะคะ ค่ะ อยากทราบว่าราคาสินค้าแต่ละชิ้นนี้คิดยังไงคะ
ก็คิดเป็นชิ้นนะครับเป็นหัวเนี่ย
อ๋อ อย่างเช่นหัวนี้ประมาณกี่บาทคะ
หัวนี้ก็ประมาณพันห้า
พันห้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทั้งตัวนี่ประมาณเท่าไหร่
ทั้งตัวนี้ก็แพง
แพงอยู่ ประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่น
ค่า
หมื่น
ต้องเงินหมื่น
ประมาณหนึ่งหมื่นเลยนะคะ ถ้าทั้งตัวนี่ช้างทั้งตัว แล้วช่องทางการจัดจำหน่ายนี่คือยังไงคะ
จัดจำหน่ายก็คือลูกค้ามันจะมา
เข้ามาติดต่อเองใช่ไหมคะอ๋อแล้วเขาก็มารับเองหรือว่าไปส่งให้
เข้ามาติดต่อ เขา นี่จะเอาไปส่งครับ
อ๋อก็จะเอาไปส่งให้ถึงที่นะคะ มีค่าขนส่งในการ
ค่าขนส่งเราเราก็เหมารวมเอ่อเหมารวมไว้ครับ
คิดรวมใช่ไหมคะคิดรวมในสินค้านะคะแล้วก็ อ่ามีลูกค้าต่างจังหวัดมาสั่งบ้างไหมคะ
ก็มีก็มีเชียงใหม่ภูเก็ต
ส่วนใหญ่จะเป็นเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ต ก็น่าจะส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะงานแกะสลักของเรา
ค่ะ อยากทราบว่าอันนี้เป็นงานของพี่โดยเฉพาะเลยไหมคะ หรือว่ารับจ้างคะหรือยังไง
อ๋อ นี่รับจ้างครับ
อ๋อรับจ้างแล้วต่อวันนี่ทำได้เยอะไหมคะ
มันเอาทำนี่คือรับจ้างจ้างเป็นชิ้นเนาะต่อวันก็ได้ประมาณสองสองชิ้นนะครับ ครับ
ก็จะเป็นแต่หัวช้างเนาะ
อันนี้อันนี้ทำวันนี้ได้รับออเดอร์หัวช้างครับแล้วแต่ออเดอร์
ค่ะ เป็นใช้ไม้อะไรเหรอคะอันนี้
เอ่อไม่สัญชาครับหรือว่าไม่จามจุรีครับ
ใช้ไม้ฉำฉานะคะ หรือไม้จามจุรีนะคะโดยการแกะเป็นรูปหัวช้างค่ะ
ครับผม
ค่ะ ต่อวันก็ทำได้ประมาณสองชิ้นนะคะ
ครับประมาณสองชิ้นนี้ครับ
ค่ะก็เป็นเป็นไม้จามจุรีนะคะ หรือไม้ฉำฉา เป็นหัวช้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังแกะหัวช้างอยู่ค่ะ
ไอ้แกะส่วนประกอบไอ้แกะใบหู
ค่ะ โดยส่วนประกอบนี้จะเป็นใบหูนะคะ
ครับเราต้องมาประกอบตรงนี้
อ่า
แต่แต่ละหัวจะมีอยู่สองใบ เนี่ยครับประกอบกัน
อาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักคะ
อาชีพหลักเนาะ
อ๋อคือทำเป็นประจำทุกวันเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ประจำ ถ้ามีออเดอร์กับ แผง ถ้ามีออเดอร์กับแผงดักไว้นี่
อ๋อ
บ่กล้ามาหาเป็นมาแอวมาซื้อของ
อ๋อก็คือทำสำรองไว้โชว์
อ่า เวลาเพิ่นมาย่ำมาหยังก็ได้ถ่ายรูปของ
อ๋อค่ะ
ชุมชนแห่งนี้คือหนึ่งในหมู่บ้าน OTOP ที่มีไว้เพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งทุกคนสามารถมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตำนานการแกะไม้แกะสลักได้ค่ะ หนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมานานกว่า สี่สิบ ปีค่ะ และเป็นวิถีของชาวบ้านที่นี่ในแต่ละวันด้วยค่ะ